สวัสดีครับ พบกับผมนะครับหนึ่งซาวโปรมิวสิกนครปฐมกันอีกแล้วครับ วันนี้มี mix มาหนึ่งตัวนะครับ เป็น mix ที่ เรียกได้ว่าคนหากันเยอะครับ Soundcraft ครับ Spirit เอฟ เอ็กซ์ สิบหก นะครับ พร้อม เอฟเฟกต์ Lexicon นะครับ ตัวนี้การใช้งานก็สมบูรณ์นะครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะไปดูกันเลยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับอ่าด้านข้าง ด้านข้างนะครับ อันนี้ส่งไปให้ช่างตรวจเช็คนะครับ ก็เลยติดสติกเกอร์ไว้ โอเค ตรวจเช็คผ่านก็ติดปุ๊บแจ้งกลับมาอ่ะด้านหลังครับ ตัวนี้นะครับแน่นอนเลยนะครับ มีไมค์ mono นะครับ สิบหก ช่องนะครับ ไล่กันไปเลยนะครับ แล้วก็มี aux นะครับ สาม aux ครับ มี sub out อะไรนะครับ แล้วก็นี่ ต่อไปยัง อี คิว และ Power นะครับ Return ครับ สี่ชุดครับ นี่ คลิปครับ นี่ สภาพก็จะมีรอย หน่อยนะครับตัวนี้ แต่ขายราคาก็จะไม่แพงนะครับ เพราะว่ามีรอย ตรงนี้นะครับ นี่มีรอยตาม body นะครับ การใช้งานก็สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราเช็คให้ดูนะครับ channel หนึ่งครับ channel สองครับ อ่ะมาดูตรงนี้ลืมคุยเลยนะครับ มี gain มี low cut นะครับ แล้วก็มี อ่า อี คิว สี่เม็ดนะครับ aux สี่ aux นะครับ อ่า เมื่อกี้เราเช็คหนึ่งสองแล้ว อ่า แล้วก็มาสลับไปเรื่อยๆนะครับ สามกับสี่ ให้ดูครับว่าสมบูรณ์ใช้งานได้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่นะครับ อ่า ห้าหกนะครับ อ่า แล้วก็เจ็ดแปด เองหมดนะครับ แป๊บหนึ่ง นี้เจ็ดนะครับ นี้แปด เก้าสิบ สักครู่ครับ เพลงกำลังจะมา รอเพลงแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า
Channel A คือลำโพงขวา
โอเค ช่องเท่าไหร่แล้ว เก้าสิบแล้วก็ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง มือเดียวทำงานลำบาก อ่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็สุดท้ายครับ สิบห้า กับ สิบหก นะครับ
สินเธาว์สามชั้น
กิฟครับเนี่ยลื่นเลยไหมเสียง อ่า แล้วก็มีเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง test เอฟเฟกต์กัน เดี๋ยวผมหา sound เสียงของผมก่อน สักครู่นะจ๊ะ โอเค
ยามาฮ่า อาร์ อี วี หนึ่งร้อย
เดี๋ยวแป๊บนะครับ
โดยกระผมท่านเดียวนะที่สลับใจนะคะ สุริยา
นี่เอฟเฟกต์นะครับ
เลื่อนลาลับสุดจังคณานับ เนิ่นนานปีณริมฝั่งมหา นาทีพารถเมรีต่างเศร้าใจ สำเนียงน้องรำร้องว่าโอ้ กำมา แต่
อ่าการเล่นเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ จะเปิดเบาๆก่อนนะครับ
มาพลัดพรากไป
อันนี้คือโปรแกรมนะครับ
โอ้ละพวงไม้อะไรกลุ่ม
หมุนโปรแกรมตามเลขนะครับ นี่เลยหนึ่งถึงสิบหก
อุรา
ตอนนี้เราเล่นเบอร์แปดนะครับ
เคย รอม
อ่าเบาเสียง ให้ดูนะครับ พาราหนึ่ง พาราหนึ่งจะบอกอะไร เลขแปด พาราหนึ่งเลขแปดคือ เดี๋ยวนะครับ อ่า reverb time นะครับ ช่วงเวลาหางเสียง พาราสองนะครับ ทิม timbre อ่ะ เวลาเรากดพาราเนี่ยเรากดปั๊บไฟจะค้าง คุณก็เอามือเนี่ยหมุนได้ เห็นไหมเนี่ย มันแต่งได้ อ่า แล้วก็พาราสองอ่า เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ที่ผมแต่งไว้
ดาไม่หันหน้ามามองว่ารักหลุดลอยละล่องลอยไป พารถปากพลอยใช่น้อยใจนะ
เนี่ย ถ้าเปลี่ยนโปรแกรมนะ
เม รีเป็นยักษ์ละพี่จะโย ที่ไหน พี่เป็นละมนุษย์หรือจะมาฉุดดวงใจ น้องจงกลับไป เสียเถิดนางแม่ขวัญตา แทบอาสันมีใจรักมัน ไม่เจอจางเศร้าโศกโศกา ไม่ไหววาง ว่าหมดหนทางแม่นงรามว่ากลัวตะโกนจนกองน้ำมาเวรหรือกรรม เราจอมใจ
เป็นไงครับ เอฟเฟกต์หวานมากเลยนะครับ เพราะเป็นเอฟเฟกต์แท้ Lexicon นะครับ เป็นไงครับกับการแนะนำครับ Mix Soundcraft FX สิบหก นะครับ สิบหก ช่องนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับ เพราะว่าจัดการเรียบร้อยหมดนะครับ ทุกอย่าง เป๊ะนะครับ ตัวนี้ประกันให้หนึ่งเดือนนะครับ แต่จะขายราคากันถูกหน่อยนะครับ เพราะว่าอ่ะก็ตามสภาพที่ว่าอาจจะดูมีร่องรอยบ้างนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ต้องบอกลูกค้ากันตรงๆ บางครั้งมาหมกเม็ดกันเนี่ยก็ไม่ดีนะครับ ก็บอกกันตรงๆนะครับ อ่า ได้มาราคาไม่สูง แล้วเราก็จัดการซ่อมทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ ปกติพร้อมใช้งาน ก็ขายกันในราคาไม่แพงก็มีประกันให้อีกหนึ่งเดือนนะครับ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะครับ หรือจะมาลองเล่นนะครับ ก็มาที่หนึ่งซาวโปนครปฐมครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลย เส้นอำเภอบางเลนดอนตูมนะจ๊ะ มาก็จะเห็นป้ายเหลืองๆเรานี่แหละ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปชมหน่อยนะครับว่า เออร้านอยู่ตรงไหน อันนี้เครื่องเสียงที่ผมเอาไว้ให้ลูกค้าลอง คือผมใช้เองอ่ะตรงนี้ ตรงเนี้ยเนี่ยผมใช้เองนะครับ ผมใช้เอง ผมก็จะเล่นพวก Klark Teknik อี วี อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ ที่ลูกค้าจัดชุดนะครับ จะเป็นโซนนี้ นี่ลูกค้าจัดชุด อ่า ลูกค้าจัดชุดก็เป็นโซนนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านบางคนกลัว โอ้ย หลอกขายเปล่า มีตัวตนเปล่า อ่ะ ไปดูกันนะครับ นี่เลย นานๆจะถ่ายหน้าบ้านสักทีนะครับ เพราะว่า ขี้เกียจออกมาแดดร้อน นะครับ อ่ะ ฝั่งศาลาเหลืองเนี่ยคือฝั่งขวามือของบ้านผมเนี่ยเส้นเนี่ยไปบางเลน วิ่งไปเก้ากิโลเนี่ยบางเลนนะครับ หางแถวรถนั่นน่ะ แถวแถวนู้นน่ะ คืออีกนิดนึงอ่ะจะเป็นโรงเรียนตลาดก่อแรด ง่ายๆเลยตรงนั้นน่ะเป็นโรงเรียนตลาดก่อแรดปั๊บ ถ้าวิ่งมาทางป้ายผมเนี่ย ป้ายผมอ่ะอยู่ซ้ายมือของบ้าน เส้นที่วิ่งไปนู้นเนี่ย อีกสามกิโลกว่าๆเนี่ยสี่โลเนี่ยเป็นอำเภอดอนตูมแล้ว อำเภอดอนตูมนะครับ นี่จะมีสังเกตง่ายๆ คือป้ายเหลืองๆนะครับ บรรยากาศดีแน่นอนนะครับ มาอากาศเย็นสบายปลอดภัย แล้วก็ โอ้ไหนๆก็ถ่ายฮะเขามาขุดบ่อแล้วนี่ เป็นทะเลไปแล้ว ทะเลเลย บ้านผมกลายเป็นทะเลสองฝั่งแล้ว อากาศดีครับ ไม่ต้องกลัว พี เอ็ม สองจุดห้า เลยนี่ ฝั่งนี้ก็คลอง ฝั่งนู้นก็คลอง โอ้ นะครับ โอเค ใครจะมาดูหรือใครจะสั่งจะให้ส่งก็ว่ากันไป นะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วย ใครสนใจตัวอื่นก็อ่ะ พาเดินชมนิดนึง ช่วงนี้โควิดบางคนไม่ค่อยได้มานะครับอ่ะนี่ไปแล้วแม็กกี้ ไม่เก็บถุงให้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งขยะแป๊บหนึ่งแม็กกี้ไปแล้วเมื่อกี้ลูกค้ามาลองแหมมาซื้อแยกลาย ดันได้ mix นะครับ พวกเอฟเฟกต์มิกเซอร์ต่างๆ ซาวดีโฟทุกตัวสวยๆครับ mix ยามาฮ่าตัวเล็กนะครับ นี่มีโอเค ฝากไปก่อนเครื่องฮิตแล้ว กล้องฮิตแล้วครับผม